อาจจะ มีใครอยากรู้บ้างว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เป็นยังไงบ้าง ก็เริ่มจากยูเซอรีนก่อนนะ ยูเซอรีน ผิวผิวละเอียดอะเออ ผิวมันก็จะแบบว่าธรรมชาติ เออ รู้สึกแบบ ดูดีอะ เออ ในขณะที่แบบ ครีมอาบน้ำตัวอื่นอาจจะไม่โอเคเท่ายูเซอรีนอะไรอย่างเงี้ย เออ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องถามว่าชอบมีกลิ่นไหม ถ้าไม่ชอบมีกลิ่นใช่ปะ ไม่ชอบมีกลิ่นก็ยูเซอรีนก็ได้ ไม่ชอบมีกลิ่นก็ยูเซอรีน ก็ได้ นะ ไม่ได้รู้ใช่ป่ะว่าเรา <laughs> เรา เราไม่ได้คุยกับใครนะ ไม่ใช่แบบว่า เหมือนเราไม่ นี่เราไม่ใช่โฆษณา ไม่ได้โฆษณาให้อ่ะ เออ เพื่อที่จะได้ไปโลดแล่นอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ คือด้วยความที่แบบเขาให้เราลองใช้ทั้งนู่นใช้นี่ใช้นั่นแบบฝังใจมาตั้งแต่เด็กไง เออ ครอบครัวมีปัญหาหาหา หาอะไรใช้กันดีกว่า นะ อย่างน้อยเธอไปโรงเรียนใช่ปะ ไปทำงานไปอาบน้ำไปอะไรเงี้ย ใน สามร้อยหกสิบห้าวัน ใช่ปะ Final Final <laughs> score <laughs> ก็ไม่เหม็นนะฉันว่า เธอจะแบบพอเวลาเธอนั่งใช่ปะเธอรู้สึก โอ้ยสบายอ่ะ เออ ดูดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย เราแลดูมีการศึกษาเลิศอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ป่ะ ก็ดีอะนะ อะไรอีก มี น้ำยาบ้วนปากไหม อ่า น้ำยาบ้วนปาก ขอบอกก่อนว่าทำไมใช้น้ำยาบ้วนปาก น้ำยาบ้วนปากแบบ เวลาเรากินข้าวใช่ปะ ฟึบ มันจะมี แบบรสชาติอะ เออ คล้ายๆรสชาติของคาวของอาหารอะ ที่มันติดอยู่แล้วมันไม่สะอาดมากพอ เออ เวลาที่แบบรู้สึกว่ามันกลิ่นมันจัดมากนะ ก็ฟูดเข้าไปเลย หลังแปรงฟัน แล้วก็ขูดลิ้นกิ๊กๆหน่อย แค่นั้น แล้วก็ สองสามวันสี่ห้าวัน จะไหมบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไร ซื้อเก็บไว้ได้ แม็กว่าลูมี ถ้าไม่ขยันมากนะ ก็ใช้แบบนั้นไปก็ได้ แบบแบบเป็นไม้เป็นแท่งก็ได้ เป็นไม้เป็นแท่งก็ดีสะอาดกว่า อืมจริงปะ ฉันมั่นใจว่า ไม่มีอนาคตใช้ไม่ได้ <laughs> มีคนบอกฉันว่า เออ เวลาฉันไปห้างฉันเล่าให้ฟัง ชอบมีคนบอกว่า เออ ฉันจะคิดตลอดว่า เออ ถ้าเขาฟังเราจริงๆอ่ะ เขาน่าจะโอเคนะ กับ กับเงินที่เสียกับค่าผลิตภัณฑ์อาบน้ำมากกว่า พ่อแม่แกก็อาบน้ำใช่ปะล่ะ พ่อแม่แกก็จะไม่ว่าแกไง แกก็ดูแลผิวพรรณอาบน้ำบ่อยๆ อืม มันก็ มันก็อาจจะผิดพลาดในกรณีว่าไม่มีน้ำจะอาบอะนะ <laughs> หมายถึงว่าถ้าแกไม่มีน้ำอาบอะนะ อะไรอีก อะไรอีก อาเจลปะล่ะ อันนี้ไม่ใช่ เค วาย นะ ดูแล้วไม่ใช่ เควาย นะจ๊ะ เจลล้างมือ <laughs> เจลล้างมือมันจะเย็นแล้วก็ซาบซ่าเข้าไปเลย แต่ก็แล้วแต่นะ จะฆ่าเชื้อปะล่ะ ถ้าถ้าคิดจะฆ่าเชื้อก็ แล้วแต่นะ <laughs> อาจจะได้ ไม่แน่ใจอันเนี้ย ไม่เคยลอง <laughs> นะ ช่วยอะไรเนี่ย